คุณอยู่กับพลอยและรายการ Soft Power Ranger รายการที่อยากพาทุกคนไปสำรวจ Soft Power รอบตัวคุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Soft Power Ranger นะคะ รายการที่จะหยิบ Soft Power รอบตัวมาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะคะ ก็สัปดาห์นี้นะคะ ขอย้ายวันลงมาเป็นวันศุกร์หนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็เราได้มาเจอกันเร็วขึ้นเนาะ โอเค สำหรับวีคนี้เนี่ย คือด้วยความที่มีรายการ YouTube รายการที่เราชอบดูมากแล้วเขากลับมาแบบเป็นซีซั่นสอง เราก็เลยอยากหยิบรายการนี้มาป้ายยาทุกคนกัน พร้อมกับพูดคุยเกี่ยวกับรายการนี้ไปด้วยเนาะ รายการที่เราจะพูดถึงก็คือรายการไกลบ้านของช่องพี่ฟาโรสนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยดูหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า เออ ถ้า ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ใน YouTube ได้ว่ารายการไกลบ้านหรือว่าช่อง Farose Chanal นะคะ ทำไมเราถึงอยากมาป้ายยารายการนี้กับทุกคน คือ โอเค เรา เราพูดถึงรายการนี้ก่อนว่าเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรเนาะ ก็คือมันเป็นรายการที่แบบ เอ่อ พี่ฟาโรสเนี่ยเขาก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศในหลายๆพื้นที่เนาะ แล้วก็แบบ ไปเจอกับ เพื่อนๆหรือว่าคนที่อยู่ที่นั่นที่เป็นคนไทย แล้วก็แบบชวนแบบเดินเที่ยว พร้อมกับพูดถึงเรื่องแบบประวัติศาสตร์หรือเกร็ดความรู้หรืออะไรต่างๆในพื้นที่นั้นๆอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ โอเค หนึ่ง มัน มันได้ความรู้แน่นอนว่าแบบว่า เออ พื้นที่เหล่านี้มันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าสองที่เราชอบมากก็คือมันมีการแลกเปลี่ยนความเห็นกัน แล้วก็มันมีการพูดคุยกัน แล้วทำให้เห็นแบบทัศนคติหรือวิชั่นของคนที่ประเทศนั้นๆว่าเขามีมุมมองต่อโลกยังไง เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับ พื้นที่พื้นที่นึง หรือการกระทำการกระทำนึงที่เกิดขึ้นใน ในพื้นที่ของประเทศเขาอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบ เขาก็จะพาไปดูพวก Public Space ไปดูพวกแบบแหล่งพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่มันมีเรื่องเล่า ซึ่งแบบมันก็จะมีการเล่าเรื่องที่ชวนให้เราคิดต่อว่าแบบว่าเขามองประวัติศาสตร์ในมุมไหน เขารักษาประวัติศาสตร์ในมุมไหน เราคือในช่องมันไม่ได้เปรียบเทียบโดยตรงกับประเทศเราหรอก แต่ว่าเวลาเราดูเราก็รู้สึกว่าเรา เราก็อดไม่ได้ที่จะมาเปรียบเทียบกับ ประเทศของเราว่าเราประเทศของเรามีวิชั่นหรือวิสัยทัศน์เกี่ยวกับ พื้นที่ต่างๆในประเทศเรายังไงอะไรเงี้ย อย่างตอนล่าสุดที่เป็นซีซั่นสองเนี่ยเขาก็กลับไปที่เวียนนาของออสเตรียเนาะที่เป็นประเทศหนึ่งในยุโรปอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดถึงแบบ ประเทศของเขาสร้าง museum มาโดยมีหลักแนวคิดแบบ วางวาง museum ของวิทยาศาสตร์กับ museum ของ art culture อยู่ตรงข้ามกันแต่ว่ามีขนาดรูปร่างแล้วก็ความสูงของตึกเท่ากันเพื่อ reflect วิธีคิดของเขาว่าเขามองว่าความรู้ของวิทย์กับศิลป์มัน มัน reflect ซึ่งกันและกัน และมัน เท่าเทียมกันเป็นความรู้ที่ไม่ได้มีใครเหนือกว่าใครอะไรเงี้ย หรือว่าเขาพาไปเดินแบบที่พระราชวังหนึ่ง แล้วไอ้กำแพงที่รอบวังอ่ะ คือมันก็จะมี part ที่แบบกำแพงมันตกแต่งสวยงามมาก แต่ว่าพอเดินไปเรื่อยๆก็จะพบว่ามันก็จะมี กำแพงบางบางบางส่วนที่แบบว่ามันเหมือนทำไม่เสร็จอะไรเงี้ย แล้วรัฐบาลปัจจุบันของเขาก็ไม่ได้แบบ ไปเปลี่ยนแปลงไปทำให้มันสวยเหมือนกันทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็คงลักษณะแบบนั้นไว้ ซึ่งในช่องพี่ฟาโรสเขาก็เล่าว่าจริงๆมันคือแบบเหมือนเป็นแบบ reminder ว่าแบบว่าก่อนหน้านั้นเรา เคยมีความลำบากแบบเงินไม่มีอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้แบบการทำกำแพงให้สวยงามตลอดรอดฝั่งอ่ะมันไม่สำเร็จอะไรเงี้ย เหมือนมันเป็นเหมือนบทเรียนที่เขาแบบเก็บไว้เตือนใจแล้วมันอยู่ในที่สาธารณะ มันเป็นประวัติศาสตร์ที่เราจับต้องได้อะ แล้วมันรู้สึกแบบโอ้มันดีจังวะอะไรเงี้ย เออ เนี่ยคือมันก็จะมีเรื่องเล่าอะไรแบบเนี้ยเยอะมากแล้ว เราก็เอามาเปรียบเทียบกับประเทศเราตลอดเลยอะไรเงี้ย อืม ทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่ารายการไกลบ้านอะมันก็เลยเป็นหนึ่งในรายการที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบมี value มีคุณค่ามากๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเออเราก็จะไม่ไม่ค่อยเห็น ช่องรายการ YouTube ที่มันเป็นแบบเหมือน travel blogger อะไรเงี้ย ที่แบบแตะประเด็นสังคมการเมือง แตะเรื่องของแบบการพูดถึง social awareness ต่างๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ารายการนี้มันถึงมันถึงพิเศษขึ้นมาจากรายการท่องเที่ยวอื่นๆอะไรเงี้ย คือโอเคมันรายการไกลบ้านคือนอกจากความรู้มันก็จะมีเรื่องแบบความตลก vibe ของ พี่ฟาโรสกับเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่ามันสนุก แต่ว่าทีนี้เราก็อยากชวนคุยต่อว่าจริงๆแล้วอะเออพอรายการท่องเที่ยวมันบูมขึ้นมาอะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้คือมันทำให้ vision ของ คนในประเทศอะมันกว้างขึ้น มันเห็นโลกมากขึ้น โดยที่แบบมันไม่ต้องไปเหยียบด้วยตัวเองอะไรเงี้ย คือมัน มันเหมือนได้ไปท่องเที่ยวได้รู้จัก culture ที่หลากหลายขึ้นผ่านการเดินทางของ vlogger ต่างๆ ซึ่งเราคิดว่ามันสำคัญแล้วมันเป็น movement ไม่รู้จะเรียก movement ไหม แต่เราคิดว่ามันเป็นหนึ่งใน move ที่สำคัญที่จะทำให้คนมันเกิด awareness ว่าประเทศฉันไม่ได้ดีที่สุดในโลกอะแล้วมันก็มีอีกหลายประเทศที่มีวิธีคิดมีทัศนคติที่ดีกว่า มันก็จะกึ่งกึ่ง depress นิดนึงว่าว่าทำไมเราไม่ได้แบบนั้นวะทำไมประเทศเราเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ย แต่ว่าเราคิดว่าการที่แบบว่าเราตระหนักรู้แล้วว่าแบบประเทศอื่นเขามีวิสัยทัศน์ยังไงแล้วเขาพัฒนาประเทศเขายังไง ไอ้พวกประเทศพัฒนาแล้วเขามีความคิดยังไงแล้วเขามองโลกยังไง แล้วมาสร้างพื้นที่ในประเทศเขายังไงให้มันเกิดการพัฒนาขึ้นอ่ะ มันก็จะอย่างน้อยเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆประเทศเรามันดีได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออ ถ้าประเทศเรามันสามารถขับเคลื่อนไปได้ตาม แบบที่แบบมุมมองหรือวิสัยทัศน์ที่โลกประเทศพัฒนาแล้วเขาทำ มันก็คงดีเนาะ เราคงมีฟุตบาทดีๆ เราคงมี Public Space มีสวนสาธารณะที่แบบได้ไปเดินเล่นไปนอนไปชิลอะไรเงี้ย อืม เราก็เลยคิดว่า ไอรายการท่องเที่ยวพวกเนี้ยมันค่อนข้างเป็นแบบ เป็นหนึ่งใน part สำคัญของการเปิดโลกให้คนทั่วไปได้รู้ แล้วมันก็จะช่วยเสริมให้แบบคนทั่วไปแบบรู้ว่า ความต้องการของเขาต่อการอยู่ในประเทศนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าไอ้ คือรายการท่องเที่ยวมันเยอะมาก แล้วแน่นอนว่าแบบแต่ละคนอาจจะชอบไปไม่เหมือนกันนะ แต่เราคิดว่าสิ่งที่ไกลบ้านมันพิเศษ อย่างที่บอกไปว่าอย่างนั้นมันคือมันเปิดโลกแหละใช่หนึ่ง แล้วก็สองก็คือมันทำให้เห็นวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยเนาะ เรารู้สึกว่าจริงๆวิธีการเล่าเรื่องของพี่ฟาโรสเราไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่จงใจนะ แต่ว่าเขาจะเล่าโดยการให้มองเห็นว่าต่างประเทศเขาคิดยังไง แต่เขาจะไม่ได้แบบ compare หรือเปรียบเทียบทันทีว่าประเทศเรามันเป็นยังไง แต่เขาจะใช้คำพูด จะใช้วิธีการเล่าเรื่อง หยิบประเด็นที่มันแบบคนเรา คน คนไทย relate อะ แต่ว่าคนไทยไม่มีอะ แต่ต่างประเทศมีอะไรเงี้ย แต่แบบฉันก็อยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย เพื่อให้คนแบบรู้สึกว่าประเทศกูมันต้องดีกว่านี้สิอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ วันนี้เราก็เลยแบบว่าขอมาป้ายยาแล้วก็รีวิวแล้วก็พูดถึงรายการไกลบ้านในฐานะที่มันเป็นรายการแบบท่องเที่ยวที่เรารู้สึกว่ามันพิเศษกว่าช่องอื่นๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นหนึ่งในแบบ เออ เรา เรา เรายอมรับว่ามันเป็นหนึ่งใน Soft Power ที่เรารู้สึกว่ามันค่อยๆทำให้ คนดูอะเสพวิสัยทัศน์เสพทัศนคติที่ กว้าง เห็น มุมมองใหม่ๆที่ว่าโลกที่เขาพัฒนาแล้วเขามองแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วเราคิดว่ามันก็จะกลายเป็น คือรายการนี้ก็จะกลายเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้ คนที่อยู่ในประเทศนี้รู้สึกว่าเขาไม่อยากยอมอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ความแบบ ความฟุตบาทไม่เรียบ น้ำประปาไม่ไหล น้ำท่วมอะไรเงี้ย การดูแลที่แบบ ไม่เห็นหัวประชาชนอะไรเงี้ย เออ ก็นั่นแหละค่ะ สำหรับ Soft Power Ranger สัปดาห์นี้ก็นั่นแหละอยากมาชวนคุยถึงรายการ YouTube ท่องเที่ยวไกลบ้านของพี่ฟาโรสนะคะว่า มัน มันดียังไง เรา เราคิดว่ามันสำคัญยังไงอะไรเงี้ย ก็ ใครเคยดูรายการช่องพี่ฟาโรสก็ชวนมาแลกเปลี่ยนกันได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูเราก็ขอแนะนำให้ไปดูกันนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาพูดคุยกันได้เสมอเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากค่ะ